สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะใน Play Together วันนี้ Play Together ได้อัปเดตใหม่นะคะ แล้ว collab กับ Sanrio ด้วยทุกคน เห็นไหม น่ารักมาก ฉันตื่นเต้นมากเพราะว่ามันมีคุโรมิด้วยทุกคน และฉันแบบชอบคุโรมิมาก แล้วก็แบบ ในที่สุดก็ collab กันสักที เป็นข่าวดีมากทุกคน พอได้ข่าวนี้คือกรี๊ดมากไปเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน ว้ายตื่นเต้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นไหม มาละ มาละ แล้วก็กดรับรางวัลเหมือนเดิมนะคะ สแตมรายวัน ว้าย กระดานเช็คชื่อ อุ้ยกระดานเช็คชื่อ Sanrio น่ารักมาก ก็จะมีกี่วันเนี่ย14วันนะคะทุกคน ได้เพชรได้อะไรไป อันนี้ก็จะเป็นเหรียญคิตตี้ น่าจะเอาไปแลกอะไรได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่เห็นไหม เนี่ยมันแลกอันนี้ได้ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยของเยอะมากเลยอะคิตตี้ช่างอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุโรมิ ทุกคน <laughs> คือเห็นคุโรมิไม่ได้เลยอะเป็นคนที่ชอบคุโรมิมาก น่ารักอะอันนี้คืออะไรอะแบบ อาจจะเป็น stand ตั้งโชว์ อุ้ย คุโรมิอีกแล้ว ว้ายคุโรมิ พุงยาคุโรมิ วิกล่องคุโรมิคืออะไรอะ วิอยากรู้มากเลยอะ เราต้องเก็บเหรียญละ ทีนี้เราต้องเก็บเหรียญแหละ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเหรียญนะคะทุกคน ก็จะพานำทางไปอะไรใดๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร สุดยอดผู้จัดการโรงแรมฮะ มีคิตตี้ มีน้องปอมปอม มีชินามอน อันนี้คือคุโรมิ ว้ายคุโรมิ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ น้องหมา My Melody อันนี้คือตกปลา สปา อุ๊ย ได้แบบเป็นหมวก เหมือนหมวกคิตตี้ คือจะเป็นโรงแรมใช่ไหม คือเห็นข่าวว่ามันจะเป็นโรงแรมนะ ไปที่โรงแรมทันที อุ๊ย อย่าบอกนะว่า เปลี่ยนโรงแรมให้เป็น คิตตี้แลนด์เลย อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ปฏิทินของขวัญ Sanrio อุ๊ย มีรถอันนี้ด้วยทุกคน สกูตเตอร์ Hello Kitty น่ารักมาก น่ารักเกินอ่ะ อันนี้คือเราต้องเช็คกี่วันเนี่ย 24 วันเลยทุกคน อุ๊ย มันอยู่ตั้ง 27 วันเลยอ่ะ เกือบเดือนเลยนะ เอาดีๆ เกือบเดือนเลยอ่ะ ฉันว่าทำทัน ทำทันแน่นอนปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะตะกี้เห็นแบบเห็นข้างๆแบบนี่ก็จะมี Hello Kitty อุ้ยชุด Hello Kitty คันเบ็ด Hello Kitty อุ้ย น่ารักอยู่นะคันเบ็ดว้าย รถ Hello Kitty น่ารักมากอันนี้อะไรอ่ะ roommate มาเยือนที่บ้านแล้วฮะ คือจะมีแบบ มีการแบบเป็น roommate กันด้วยหรอ ส่งของขวัญให้เพื่อนดูสิอ๋ออันนี้ก็จะเป็นส่งข้อความของขวัญให้เพื่อนอุ๊ยมีหูแบบหูสุนัขจิ้งจอกสีเหลืองด้วยอ่ะ ชุดเชิ้ตอะไรใดๆ อันนี้ก็จะเป็น part อันเก่าเนาะ อะไรเนี่ย Play Together Campaign เพื่อความสะอาดฮะ จะมีแคมเปญอุ๊ยเกิดอะไรขึ้น ว้ายฮัลโหลคิตตี้สวัสดีคิตตี้สวัสดียูกะยินดีที่ได้รู้จัก ฉันคือ Hello Kitty ฉันสร้างโรงแรม Sanrio ขึ้นมาที่ downtown แต่ทีนี้ยังไงต่อ อุ๊ยพาไปไหนอ๋อ มาละมาละ อันนี้คือน่ารักมาก มีโปสเตอร์เต็มไปหมดเลยอะ น่ารักมากเธอฉันจะร้องไห้คือมันเลิศเกินไว้เขามีรถมารับด้วยนะคะล่อน แจ็คสันจะพาฉันไป โรงแรม Sanrio ละ ไปค่ะไปค่ะอยากไปมาก เร็วๆเลยโลดโลดพาฉันไปส่งเลย ว้าย ตายแล้วโรงแรม Hello Kitty Hello Kitty Hotel ว้ายอุ้ยมีน้ำพุด้วยอ่ะทุกคน น้ำพุสวยมาก น้ำพุเปลี่ยนเป็นคิตตี้ทุกคนโลกทั้งโลกเป็นคิตตี้โลกไกอาฉันกลายเป็นโลกคิตตี้ไปแล้วเลิศมาก เห็นพุ่มไม้โอ๊ยโดนยุงกัด พุ่มไม้น่ารักมากพุ่มไม้คุโรมิอ่ะ แล้วคือด้วยความที่เราชอบ Sanrio ชอบคุโรมิอยู่แล้วอ่ะทุกคน คือมันกรี๊ดนะได้ข่าวคือกรี๊ดเลยอ่ะ ตายแล้วมันเลิศเกินอ่ะไหนลองเข้าไปสิว่า Hotel Hello Kitty มันจะเป็นยังไงว้าย อันนี้อะไรอ่ะ มาเที่ยวห้องตกแต่ง Sanrio ว้าย ตายแล้ว ฉันเห็นแบบแบบอุ้ยสวยมาก ทุกคน โอ้ my god คือ Sanrio Land ไหม ว้ายคุโรมิถ้าเอาจริงๆป่ะถ้ามีอันนี้ขายอะคุโรมิอันใหญ่ฉันจะซื้อเลยเอาดีๆ ถ้ามีคุโรมิซื้อเลย อะไรที่เป็นคุโรมิซื้อหมดค่ะ โนสน ว้ายแล้วทุกอย่างคือตกแต่งเป็น Sanrio หมดเลย สวยมาก อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะไหนดูสิว่าจะมีอะไรอีก ลองเข้าไปข้างในดูทุกคน ชินามอน อุ้ยตรงนี้ก็เป็นคิสตี้ ว้ายคิตตี้ คิตตี้นุ่งกระโจงทุกคนถือเป็ดด้วยน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นชินามอน ชินามอนอาบน้ำ น่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้คืออะไร อุ๊ย อ๋อ ตรงนี้เหรอที่เขามาตกปลากัน เห็นเขาบอกว่ามันจะมีจระเข้ แล้วก็มีปลาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็มีปลาที่มันจุบๆกันเนาะ อุ้ยดูรอบๆห้องสวยมาก ทุกอย่างเป็น Sanrio น่ารักเกินอ่ะ อันนี้เขาก็จะมาตกปลากันเนาะ โอ้ อันนี้คืออะไรห้องซาวน่า อุ้ย เดี๋ยว ชินามอน ชินามอน ชินามอนโพกหัวน่ารักมาก น่ารักเกินอ่ะ อุ้ยเอ็นดู น่ารักเกินไป แล้วคือแบบตัวกลมๆ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นบ้างนะคะ อุ้ยตรงนี้ มีให้แบบว่านอน ก็ตกปลาได้ มีจระเข้ซากุระอะไรอย่างเงี้ย ใครที่อยากมาตกก็มาตก อุ๊ย ห้องนี้ วาย ห้องอาบน้ำ อุ๊ย ห้องอาบน้ำก็น่ารัก น้องปอมปอม อันนี้อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะมีอะไรไหม อุ๊ย วาย อันนี้เป็นอะไรอะ ห้องนวดหรอ เหมือนห้องนวดปะ นอนเตียงคุโรมิเลยค่ะ ต้องนอนเตียงคุโรมิเท่านั้น อุ๊ย น่ารักอ่ะ แล้วสีคุโรมิมันเป็นสีม่วงพาสเทลอ่ะเธอ น่ารักเกิน อุ้ย มีอะไรอีกไหม อุ้ย ห้องนู้น ห้องนู้น ห้องนู้นมีอะไร วาย ห้องอบผิวปะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ชินามอน ชินามอนน่ารักเกิน ชินามอนเปิดพัดลม น่ารักมาก คือ ตีมันน่ารักเกินอ่ะทุกคน มันเอ็นดูอ่ะ โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีแบบว่าหุ่นใหญ่ๆ ไว้ นี่ไงคิตตี้ คิตตี้ คิตตี้มาแบบว่าเป็นพนักงานละ เป็นพนักงานโรงแรม อันนี้เขาจะให้ทำอะไร ขอบใจที่มาที่โรงแรมนะ ฉันสร้างโรงแรมแสนสวยขึ้นมา เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีน่ะ อ๋อ ลองผ่อนคลายไปกับ การเยี่ยมชมหลายๆจุดของโรงแรมดูสิ แต่ถ้ามีเวลาก็มาช่วยเราบริหารจัดการโรงแรมทีนะ อันนี้ก็จะเป็น quest ฉันจะมอบเหรียญ Hello Kitty ให้ทุกครั้งที่เธอมาช่วย อ๋อ สามารถใช้เหรียญ Hello Kitty ในการแลกรับสินค้าแสนน่ารักได้ด้วยนะ เลิศเลิศเลิศ งั้นฉันจะมอบงานให้ตอนนี้เลย ทักฉันอีกครั้งสิ อุ๊ย อันนี้ก็คือได้เหรียญเลยค่ะ รับไปเลยรางวัลคูณ3จะได้เหรียญเยอะๆ300ไปเลยจบ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแหละทำ quest ไปด้วยเลยละกัน รู้ไหมว่าความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับโรงแรม อันนี้เข้าใจอยู่แล้วค่ะ ฉันต้องการเช็คสักหน่อยแล้วว่ายุกะอะไรวะ <laughs> มั่นใจในการทำความสะอาดไหม มั่นใจค่ะ ใช่เลย งั้นก็ช่วยทำความสะอาดห้อง202ให้ตอนนี้เลยนะ อย่าลืมเอาคีย์การ์ดโรงแรมที่อยู่ข้างๆพนักงาน อ่ะ หยิบเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ คีย์การ์ดทุกคน ก่อนที่จะเข้าห้องของโรงแรมนะคะ เราก็ต้องหยิบคีย์การ์ดมาด้วยนะคะทุกคนป่ะ ขึ้นลิฟต์เลย ว้าย ลิฟต์ก็น่ารักเกิน ชั้น2 มีแค่2ชั้น ไม่น่าจะชั้นอื่นแล้วล่ะ อ่ะ มา ทำตรงไหน ตรงไหนอะว้าย คุโรมิ คือเขาแวะดูคุโรมิแป๊บ <laughs> อ่ะ ห้องไหน ว้าย ฉันทำความสะอาดห้องคุโรมิล่ะ เข้าไปเลย ป่ะ น่ารักมาก ประตูคือเลิศเกิน ว้าย ห้องคุโรมิ น่ารักมาก แต่คือ ว้าย ตายแล้ว สกปรกมาก คุโรมิ ลูกคุณหนูเกินอะ คือลูกคุณหนูไม่ทำอะไรเลย ตายละ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะคุโรมิ คือเหมือนคนชอบเลยอะคุโรมิอะ <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะป่ะอ่ะตอนนี้เสร็จแล้ว เราก็ไปหา Hello Kitty เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเลิศเกิน เดี๋ยวขอแวะเข้าห้องน้ำก่อน สวยมาก มีพรมคุโรมิ กระจกคุโรมิ โอ้ย ห้องน่ารักเกินอ่ะ ฉันอยากมีห้องแบบนี้ เมื่อไหร่จะมีมาขายคะ อยากได้อ่ะ อุ๊ย แล้วคือตรงบานประตูข้างนอกมีไหม ข้างนอกไม่มี มีแต่ข้างใน เลิศมาก อยากได้ประตูแบบเนี้ย ได้ไหม เออ ป่ะ ไปหา Hello Kitty ก่อน ไปชั้น1ค่ะ แล้วเราก็ออกเลย ป่ะ เราก็ได้เหรียญละ คูณ3ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาเรามาดูของที่ร้านค้ากันหน่อยทุกคน อุ้ยชุด Hello Kitty 199 บาทมี3ชิ้น สวยอยู่นะ เอาดีๆ น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นคันเบ็ด Hello Kitty อันนี้ก็จะน่ารัก 399เอ้ย อันนี้คือ The Best รถเปิดประทุน Hello Kitty ค่ะ 249 บาท น่ารักอยู่นะ แต่ถ้ามีคุโรมินะซื้อเลยค่ะ จบ ตอนนี้เราก็มีเหรียญคิตตี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปแลกกันซะหน่อยไหม มีอะไรแลกได้บ้าง แลกกล่องอันนี้ไหม อันนี้อะไรอะตัวต่อคุโรมิ อ๋อ เป็นตัวต่อคุโรมิ เอาไว้ไปวางตกแต่งห้องเก๋ๆ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหม ไปหาคุโรมิหน่อย คุโรมิน่ารักมาก I love อ่ะ ฉันรักเธอคุโรมิ น่ารักเกิน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันหน่อยดีกว่า มีอะไรบ้าง ดูซิดูซิมีอะไรบ้าง ออกมาละ อุ๊ย อะไรอะ อะไรคือคิตตี้ลอยๆอยู่ข้างบน อุ๊ย ไปดูหน่อยทุกคน อะไรอะ ว้าย ลูกโป่ง ลูกโป่งคิตตี้ ผูกกับรถบัส ลูกโป่งคิตตี้ผูกกับรถบัส อุ๊ย โปสเตอร์ Sanrio น่ารักมาก นี่ขนาดโปสเตอร์ยังเป็น Sanrio ทุกคน ว้าย ดูดีดูดีดูใกล้ๆสิ ว้าย อุ๊ย มันไม่ได้มีแค่คิตตี้นะคะ มีมาทั้งแก๊งเลยค่ะ Sanrio นู่น อยู่ตรงนู้น น่ารักมาก คุโรมิฉัน ลอยดองแดงดองแดงอยู่น่ะ น่ารักเกินอ่ะ อุ้ย ทุกอย่างกลายเป็นแบบ Sanrio หมดเลย คือที่พาซ่าเป็น Sanrio หมดเลย อันนี้คือ ว้าย พื้นก็เป็น Sanrio นะคะ เลิศมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนให้ถ่ายรูปปะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบปฏิทินเช็คชื่อ เดี๋ยวเราไปรับของกันหน่อย มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย อยู่ตรงไหนอะ อยู่ข้างบนหรือเปล่า หรือว่าเราต้องปีนไปข้างบน ปีนก่อน นั่นไงวันที่28ได้สกูตเตอร์ รอละ รอละ 28เลยเหรอ ตายแล้ว 28 วัน โอ้ย อันนี้ปะ ได้ละ อันนี้ได้อะไร อุ้ยน้ำพุคิตตี้ เฮ้ย เลิศมาก แต่จะเอาไปตั้งที่ไหน ตายแล้ว โอเค ว้าย มีของให้ craft ด้วยทุกคน เป็นเหมือนของ part เก่า เป็นแบบว่าจิ้งจอกซากุระปะ อุ้ย ถ้ามีตัง craft แล้วดีๆ ใครมีตังก็ไป craft เลยค่ะทุกคน craft แค่นี้ไปก่อนไหม craft แค่ตั๋วโมโนโมโน ปะ ไปเลยจบ craft แค่นี้แหละพอละ ไม่น่าจะมีตัง craft อะไรละ ก็ไม่น่ามีอะไรไหมอ่ะ น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ คือที่ตื่นเต้นที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือ Sanrio โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยูกะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยูกะขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ